โอ้โหสุดยอดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขันขันขัน
โอ้โหใหญ่ด้วย ใหญ่กว่าตัวของพี่นกอีก โอ้ยครับเนี่ยฟิล์มคันที่ให้มา test นะครับไดว่าลาลูน่าอะไรของฟิล์มเนี่ย
ลากูน่า
ลากูน่าสุดยอดเลยครับ
มา ถ่ายให้คุย
สาย PE4 บูมารีนจากพี่บังนะครับสนับสนุนมาเมื่อคืน
เอา
พี่บัง
ไอ้นั่นนะ
สุดยอดครับราชบุรีเอ็งเกิลอีกแล้วครับโอ้โห
พายออกไปเลย
โหพันใบบัวครับ
พายออกไปพอถึงตรงนั้นถอนใบบัว
ต่อ เนี่ย ทาทูล่า
เฮ้ยเฮ้ยออกแล้ว
ออกแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยว
พายไปพายไปเดี๋ยวปลดฮะ
ไปล่วง อยู่ไม่ไกลอ่ะ โอ้โหตัดออกมา ตัดออกมา
ตัวนี้แม่
โอ้ยังไม่หมดนะครับ ติดยังไงโอ้โหไม่มีหลุดโอ้โห สุดยอดนะครับ
ดูสีหน้าของเขาครับดีใจสุดๆนะครับนายต้นหรือทิศต้นครับแห่ง
ครับ โอ้ย
ราชบุรี
บุรีเองเกอร์
แองเจิลนะครับ
โอ้
โอ้ย
ดูครับดูครับ สุดยอด
ถ้ามีแดดสวยมากเลยเนี่ย
เต็ม
กบช่างต้อมนะครับ 6.5 นะครับตัวนี้ โอเค
ตัวนี้แม่
ตัวนี้มี6 กิโลอัพนะครับพี่นก เห็นรูปที่ว่าเป็นกล้องตรงนั้นไหมกดถ่ายรูปอ่ะ
นะฮะ
นั่นแหละมันจะกดเลยมันจะถ่าย สุดยอด
ฝาสุดนี้นะ
ครับ กดแล้วมันกระพริบไหม นั่นแหละถ่ายภาพนิ่งนะครับ ช่างต้อม เดี๋ยวเครื่องพี่ถ่ายมั่งก็ได้ สุดยอดเลยนะครับ พี่ต้อมนะครับ 6.5 ครับวันนี้ผลงานนะ รู้สึกว่ารอบที่แล้วโปรเอ็มจะเอาไปตีได้ก่อนหน้านี้1ตัวนะครับตัวนี้
ไอ้ทุยใช่ไหม
ฮะไอ้ทุยไอ้ทุย
ไอ้ทุยไอ้ทุย
6.5 ไอ้ตัวแดกเม็ดบัวเนี่ยครับตัวนี้แดกเม็ดบัวหาไม่แดนได้นะ
ไอ้ทุย อ้าวรู้เรื่อง
โอเคครับเราจะปล่อย
เดี๋ยว
กดฟรีสบู่แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยวไปตัดเอานะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะทำอะไรแล้วหน่อย
เดี๋ยวพี่
เอาต้นนั่น
นี่ครับเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ
เดี๋ยว เอามานี่เอามานี่พี่